สุ่มทีมหาตัวตึงหาดาวเพิ่ม <laughs> เออ ไม่มีตี้ก็สุ่มเล่นคนเดียวเนาะ เดี๋ยวดูที่มันจะลุงหรือจะลวก โอ้ยยิงเขาก็ไม่โดน
First blood.
อุ้ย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  ไม่ตาย ไปทางไหนวะ อ๋อมากลับคืนแล้วนี่วะ ลุยเลยแล้วกัน
Double kill.
อยู่ข้างนอก สวยหัวแตก <laughs> ที่สอง จะไหวเปล่าโน่นี่เนาะ อืมได้คิวเดียว อ่ะเก็บนี้ขอเก็บสี่คนเดียวเลยแล้วกัน ได้ไหมเนาะ หนึ่ง หัวแตก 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 เหลือตัวเดียว อัดมาเลยอัดมาเลย เรียบร้อยเก็บสี่ <laughs> เออเนี่ยเก็บสี่แล้ว กลับมาดีครับ
ขอของหน่อย
นะไปที่สาม ไปที่สาม ที่ว่าจะลุ่งหรือจะร่วง หรือจะรุ่งลิง อยู่ทางไหนวะ อุ้ย ระเบิดไอชิบหายเกียบ เฮ้ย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  เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ แตก อุ้ย โอ้ยหาเอ้ยมันดักอยู่บันไดนี่ เพื่อนไปไหนอ่ะเอาเพื่อนไหม ไปไหนวะ ตายเลยเสียของหมดเลย
ขอบคุณนะ
จะไหวไหมเนี่ยตอนนี้ ลุงว่าแพ้เดี๋ยวนี้ลุงตายก่อนยังไง เพื่อนไม่มีหูฟังหรือยังไงเนี่ยไม่ฟังเลยคนวิ่งอยู่ทางไหนอ่ะ เอาเอาเอาห่วงเก็บของอีกเอาเอา เอาเอา
Double kill.
โอ้โหดูเขาวิ่งมาตามหลังยังไม่ดูเลยเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ข้างหลัง เอาไปไป ไปนั่งให้เขายิงหัวอีกดูท่าทางนั่น ไม่ไม่ฟังเสียงเลย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย โอ้ย เขาวิ่งอยู่ฝั่งไหนก็ไม่ดูเว้ยตายแล้ว ไอ้หนูเอ้ยเล่นยังไงจะเก่งนะแบบนี้ <laughs> มาเล่นกับบอทจะดีกว่านี้มั้ง นะตอนนี้ขออีกสัก สองสักสามคิววะ แต่ได้ไม่มีปืนยิงไกลเลย ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดถ้ามีปืนยิงไกล เอ็ม สิบสี่ เนี่ยสโคปล็อกหัวมันเลยอยู่ทางไหนเนาะตอนนี้ ไปทางไหนหมดวะ มีไหมฝั่งนี้
First blood.
โอ้โหนั่งไงนั่งไงสโคปอ้าวเอ้ยติดไม่เจอแล้ว ไปเลยแล้วกัน เข้าลุยรถ นำมันอยู่ดอก ไหนวะ อยู่เปล่าเนาะนี่อุ้ยเหลือสองคนนี่วะ ตายหาแล้วกูจะรอดไหมนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเออเออเออเอ้ามันยิงได้ไงอ่ะ อุ้ย เฮ้ยเกือบตาย แตก อ้าว มันอยู่ตรงไหนอะ มันอยู่ตรงไหนเพื่อนโอ้มันอยู่ข้างนี้ เกือบตาย
Double kill.
ปั๊มยาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะตายอีก สวยเรียบร้อย <laughs> ได้ไปอีกสองคิว ว่าจะเอาสามได้สอง ก็ยังดี นะ อีกสักคิวสองคิวไป อีกสองตัวก็ขอให้เพื่อนกันแล้วกัน <laughs> อืม ติงดึด ติงดึด เฮ้ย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  ดักมันอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็มา น่ะเสียงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นั่นไง เอ้ยไม่โดน แตก
ช่วยด้วยพบศัตรูแล้ว
First blood.
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว อยู่ไหนอะ ไม่เห็น
ขอบคุณนะ
อยู่ไหนวะ
Double kill.
อยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้ยตายวง อ่า ขอบคุณเด้อที่ดูจนจบขอบคุณมากมายขอฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเด้อ ขอบคุณจ้า